สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องฟ้าที่ Trinity Clinic นะคะ วันนี้ไม่ได้พามาดูเคสหลังทำนะคะ วันนี้พามาดูเคสก่อนทำเรามาพูดคุยกับ คนไข้กันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปูเป้
ค่ะ
ค่ะทำไมถึงตัดสินใจมาทำที่ Trinity Clinic ครับแบบ โอ๊ยฉันจะทำและจองและอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
ก็เห็นเพื่อนทำมาสวยค่ะจมูกโด่งพุ่งหน้าเปลี่ยน
อ๋อเพื่อนมาทำก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบ ไม่ได้ตามมาจากรีวิวในเฟซ
ค่ะ
แต่ตามมาจากรีวิวจากเพื่อนของฉันเนี่ยแหละ
สองคนก็
สองคนหูเลิศมากนะคะทุกคน
ทำหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ
โอ้น่าเปลี่ยนแล้ววันนี้พี่ปูเป้อยากจะแบบ อยากได้ทรงไหนครับแบบเราอยากจะเปลี่ยนยังไงบ้างคะพี่ปูเป้
อยากได้ slope ปลายพุ่งแล้วก็แก้ปัญหาตรงปลายใหญ่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ของพี่ปูเป้นะคะดูเห็นไหมทุกคนจะมีความแบบ ปลาใหญ่เนาะแล้วก็สันมีความทื่อนิดนึงแล้วก็ มันไม่พุ่งเนาะพี่ปูเป้แท่งนี้
ใช่ ใช่
วันนี้เอายื่นมีเล็บให้คุณหมอไหม
มีค่ะ
มีเนาะมาเอามาแล้วเนาะเล็บให้คุณหมอ
ค่ะให้ดูแล้วค่ะ
ให้คุณหมอดูแล้วคุณหมอว่าไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าก็จะทำให้ได้ให้เต็มที่
จะทำให้ ได้ที่สุด
ค่ะใช่
ให้พุ่งที่สุดแต่เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมยังคงความปลอดภัยไว้อยู่ไม่ใช่พุ่งจนแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
ทะลุไปถึงดาวอังคารไม่ได้นะ พี่ปูเป้ ตัดสินใจนานไหมพี่ปูเป้กว่าจะมาทำที่เนี่ย
ไม่ถึงเดือนค่ะ
ไม่ถึงเดือนเพราะว่าอะไรคุณพี่
ใช่ ก็เพื่อนทำไปหน้าเปลี่ยนเลยค่ะแบบ
อ๋อคือ
จมูกโด่งมาก
เราส่งตัวแทนมาก่อนว่า
ใช่
มึงไปทำก่อนเลยเดี๋ยว ถ้าเปลี่ยนกูไปทำ
ค่ะ
หนูอยากให้พี่ปูเป้ฝากถึงคนที่กำลัง ลังเลอุ้ยที่มันดีจริงไหมเนี่ย Trinity Clinic โกหกหรือเปล่า
ก็
ฝากหน่อยครับพี่ปูเป้มองกล้อง
มาดูหลังทำกันค่ะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน
อืมค่ะ
รอติดตามนะคะทุกคนว่าเคสนี้จะ สวยจึ้งหรือปังขนาดไหนนะจะพุ่งถึงดาวอังคารหรือเปล่ารอดูเลยนะคะทุกคนตื่นเต้นไหมคุณพี่
ก็
ตื่นเต้นค่ะ
ดูรีวิวนานไหมคะลูกค้า
ไม่ถึงเดือนค่ะ
ไม่ถึงเดือนก็ตัดสินใจได้เลย
ไม่ถึงเดือนใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เพราะว่า เพื่อนฉันทำเดี๋ยวสวยไม่ทันเพื่อนเนาะไปเดี๋ยวเรารีบทำกันดีกว่าคุณพี่
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
หลังทำนะคะว่ามันจะ จึ้งขนาดไหนทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ
แล้วกันปิดกล้อง